สวัสดีจ้านะคะ เมื่อกี้นะคะ พี่ก็ไปเรียน เวลาพี่นิดไปเรียนกับครูบาอาจารย์เนี่ยพี่จะจดเลยค่ะ ไม่ต้องรอแบบว่ามาเคลียร์ทีหลังนะนะ ถอดรหัสลับนะคะ สมองเงินล้านนะคะ ใครได้เรียนก็โคตรโชคดีนะคะ พี่มาเป็นสะพานบุญในการไปเรียนมานะ แม่ครูสามารถ หารายได้หลักล้านด้วยความที่เราก็นะ ไม่บอกหรอกว่าอะไรแค่ว่าครูขายคอลลาเจนนะเราก็อยากกินคอลลาเจนนั่นแหละแต่ที่มาให้เนี่ยไม่ได้อยากได้อะไรจากใครเลยนะ เอามาให้ฟรีๆนะ ไม่ต้องมาทำกับพี่ก็ได้ พี่ขายสบู่ล้างหน้าค่ะทุกคนนะคะ นี่แหละหน้าคนใช้สบู่ล้างหน้าก็จะประมาณนี้จ้ะก่อนหน้านี้คือตากแดดไม่ใช่ผิวแบบนี้เลยค่ะ ไอ สีคล้ำมากค่ะนะ ผิวก็คล้ำ ตัวก็คล้ำ มาขาวกลับมาขาวได้ด้วยสบู่ของตัวเองนี่แหละค่ะพี่น้องก็บวกแสงซอยนิดหน่อยค่ะ <laughs> เอาให้ดูใกล้ๆเลยค่ะนะรีบแบ่งปัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรับลูกชายแล้วค่ะนะทุกคนคนโตเนาะ อันดับแรกเลยค่ะนะจริงๆแล้วให้เราร้องเพลงก่อนก็ดีนะ หรือสวดคำว่าโอมศรีคณีสายะนามหานะคะ องค์พ่อเจ้าขาขอพรองค์พ่อเลย นะคะอธิษฐานจิตในการแบ่งปันในครั้งนี้ขอให้ผู้คนที่นะ มาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ตั้งแต่หลวงพ่อโสธรแม่นางกวักองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ จะเป็นคาถานี้เนาะ วันนี้ลูกไปทำบุญลูกขอแบ่งบุญให้องค์พ่อลูกขอเผยคาถานี้ให้ผู้คนนะ โปรดประทานความบริสุทธิ์แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดนะขอให้ลูกได้ทำลายความทุกข์ร้อนแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอให้พระพิฆเนศโปรดขจัดอุปสรรคทั้งปวงอาจจะเกิดแก่ชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิดขอพระพิฆเนศโปรดประทานสติปัญญาในการประกอบอาชีพ ให้แก่ลูกด้วยเถิดขอให้พระพิฆเนศโปรดประทานทรัพย์สมบัติและความอุดมสมบูรณ์แก่ลูกด้วยเถิดขอพระพิฆเนศโปรดประทานความมั่นคงแก่ชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระพิฆเนศโปรดประทานสุขภาพพนามัยที่ดีแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดขอพระพิฆเนศโปรดประทานความสงบสุขแก่ชีวิตข้าพเจ้าด้วยเถิด นะคะ เห็นหน้าองค์พ่อนะขึมนะคะแต่ถ้าเราถ้าคุณสัมผัสกับองค์พ่อจริงๆเนี่ยองค์พ่อเป็นเทพที่ใจดีมากๆนะท่านจะรักเรามากๆท่านจะปกป้องเราเลยว่า สิ่งไหนที่คุณเราควร เหมือนเจอคนสัตว์สิ่งของก็เหมือนกันค่ะ คุณควรจะเข้าใกล้คนนี้ไหมถ้าเขาทำนิสัยแบบนี้กับเราเงี้ยองค์พ่อจะแบบ เตือนเราเลยอ่ะนะ คุณจะรู้เลยว่าเขาดีกับเราจริงใจกับเราจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะนะ จริงๆแล้วอ่ะ พี่เรียนรู้ในเรื่องพวกนี้เนาะ จริงๆแล้วอ่ะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าใครด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างเราเนี่ยก็โดนว่าตั้งแต่นะ สร้างภาพบ้างแหละบางทีโพสต์ขายของไปเข้ามากดไลค์แล้วเราไปเลื่อนดูนะเฟซเขาว่าเฮาเต็มๆเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมเราอาจจะคิดมากในที่เนี้ย จริงๆแล้วอ่ะ เราก็ไม่ต้องไปเก็บมาคิดมากถ้าเราโดนเขาว่าหรือแม้กระทั่ง โดนคนว่า เราอยากได้ผลประโยชน์อะไรจากเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราขอเขามาเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย เนาะหรือวันนี้เอาไปเอามาพอเราโกรธบ้างเรา ไม่สิทธิ์พูดเราเป็นแคปชั่นเนาะ ขนาดครูบาอาจารย์เรายังพูดเลยว่านะแคปชั่นเนาะคนเราอ่ะจนได้ ก็รวยได้รวยได้ก็จนได้ถ้าหากว่าวันนี้เราดูถูกคนอื่นค่ะนะเราดูถูกคน อื่นจริงๆแล้วการที่เป็นเพื่อนกันในโลกออนไลน์เนี่ย เวลาเราไปขอใครมาเป็นเพื่อนเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้นะ ไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยวันนี้เขาจะซื้อเราหรือไม่ซื้อหรืออะไรเงี้ยขอแค่ว่า ใน Facebook ของเรามีเพื่อนที่ดีอ่ะแค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วแต่ไม่รู้ว่าจักรวาลจะส่งใครอ่ะ มาให้เป็นลูกค้าเรา พี่รู้สึกเลยที่ผ่านมาทำไมว่าฉันถึงเจอแต่คนแบบนี้แล้วฉันก็พยายามที่จะเปลี่ยนนิสัยตัวเองเพื่อคนอื่นเสมอไป เราก็เลยบอกว่าพอแล้ว เรานิสัยดี เต็มที่แล้ว ส่วนคนอื่นจะเป็นยังไงเรื่องของเขาแล้วฉันจะไม่ไปปรับเข้ากับคนพวกนี้แล้วหรือใครก็ช่างที่แบบ นะเขาจะเป็นยังไงมันเรื่องของเขายังไงซะ พี่ก็พูดไม่เก่งหรอกนะทุกคนเขาจะเป็นยังไงก็ช่าง พี่ไม่มีสามารถไปเปลี่ยนพวกเขาได้เพราะจิตวิญญาณของเขามีใครอยู่กับเขาก็ไม่รู้อย่างเช่น บอกตรงๆถ้าเราสวดมนต์ภาวนาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี้ย นะ ท่านจะเวลาแบบมันจะแตกต่างกันมากแค่อธิษฐานจิตเอา ถ้าคุณอยากแบบไปไหนมาไหนก็มีความสุขอะเนาะ ไปไหนมาไหนก็ให้มีความสุขมีแต่คนรักเมตตามีแต่ความสงบสุขแล้วกันเนาะเวลาไปไหนมาไหนเนาะวันนี้มาให้ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน วันนี้ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์ใช่ไหมคะหรือทำธุรกิจอะไรใช่ไหม เอาจากประสบการณ์ตัวเองเนาะ ที่ผ่านมาที่ไม่ไปถึงไหนก็เพราะว่าบางทีอ่ะสุขภาพด้วยนะ สุขภาพทั้งความคิดทั้งเจอ เพื่อนที่ไม่ดีแต่พอเวลาเราเจอเพื่อนดีเคยเป็นนะเจอคนดีๆทำไมเราไม่เก็บไม่เป็นเพื่อนกันไปนานๆเราแตกต่างแต่ก่อนนะเราเริ่มขายของออนไลน์มาหลายแบรนด์ตั้งแต่แบรนด์แรกยันแบรนด์สุดท้ายเนาะจนแบรนด์ขายแอปเปิลอ่ะแต่ทำไมเราก็มีเพื่อนที่ในแบรนด์เดียวกันไม่กี่คนนะ 2-3 คน ที่เหลือเราไม่มีใครเลยเราก็ลุยทำคนเดียวจนเราขายดีจนเราขายปังเว้ย นะเนี่ยเห็นไหมเรา ไปกลับไปคิดอดีตว่า ทำไมเราไม่เอานิสัยแบบนั้นมาทำตอนนี้วะใครไม่รักฉันก็ไม่สนใจบล็อกมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ อารมณ์ค่ะทุกคนค่ะใช้หลักตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยเนาะถ้าวันนี้เราอยากจะประสบความสำเร็จนะแม่ครูก็จะสอนว่าถ้าวันนี้เราอยากจะปลูกต้นมะม่วงสักต้นหนึ่งให้มันโตใช่ไหม เราต้องคุยกับหัวใจเราอะนะให้เข้าใจว่าเหมือนถามใจเธอดูว่าวันนี้เธอจะเอายังไงถ้าเธอตัดสินใจที่จะมาขายสบู่ล้างหน้ากับนิดหรือจะไปขายสินค้าออนไลน์เนี่ยมันจะทำให้เธอมีรายได้เยอะขึ้นจะทำให้เธอรอดจะทำให้เธอรวยนะเธอจะทำไหมเธอต้องถามใจตัวเองก่อน แล้วระหว่างทางอารมณ์ของเราต้องใช้อารมณ์แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่ท่านประวัติแล้วแต่คุณมาสายไหนอะคุณต้องใช้อารมณ์นั้นเลยที่แบบว่าใช้แต่สติปัญญาในการ สู้รบกับ ข้าศึกอะไรเงี้ยนะไม่ได้ใช้อารมณ์อะสมมุติว่าอารมณ์เสียปุ๊บก็จะด่ากันใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะหรือบางทีธรรมดาทะเลาะกันกับสามีก็จะด่าใช่ไหมล่ะอ่ะนะหรือว่าบางทีเห็นใครไม่ชอบเราก็จะด่ากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะ อย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีก็ไม่ดีดีไม่ดีไม่รู้อ่ะรู้แต่แบบนินทาลับหลังแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะตั้งแต่นะข้อที่หนึ่งเลย คุยกับหัวใจอารมณ์ความรู้สึกเราเนี่ย จะนำพาให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็ความคิดเรา ระหว่างทางเนี่ยความคิดเหตุผลเดิมๆเนี่ยมันก็ยังจะต้านเราอยู่เราก็ต้องจินตนาการคิดบวกของเราไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยวันนี้ ไม่เป็นไรว่ะสมมติว่าเพิ่งโพสได้5 วันเนาะ5 วันออเดอร์ยังไม่มาเลย อย่างที่เราเคยขายของออนไลน์มาเนาะเราก็จำมาได้แล้วมันก็นานเหมือนกันกว่าจะได้ออเดอร์เนาะ อ่ะแต่ตอนรอบนี้คือไม่ให้นานไงเอาไวๆเนาะทุกคน อ่ะยกตัวอย่างเช่น พี่นี่แต่มีคนรู้จักเยอะแต่ถ้าพี่นี่ไปถามเขาคุยเขาจริงๆเขาอาจจะมาทำกับพี่นี่ก็ได้นะแต่ว่าพี่ไม่ไปถามกันเลยอ่ะอย่างเช่นพี่เอาสบู่ก้อนเนี้ยไปขายให้พี่รู้จักกันนะเขาก็อุดหนุนเราเห็นไหม คนจะซื้อมันก็ซื้อง่ายๆอ่ะเนี่ยเขาไม่อะไรมากมายเลยขอแค่เราบอกเขาเถอะว่าสบู่นี้มันช่วยเรื่องอะไรอ่ะเขายอมซื้อง่ายๆ เห็นไหม นั่นแหละเราก็เลยบอกองค์พ่อองค์บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าที่ผ่านมาหนูขายของออนไลน์หนูไม่เจอลูกค้ายากเลย หนูเจอลูกค้าแต่ง่ายๆดีๆใจดีด้วยซ้ำซื้อง่ายขายคล่องหนูต้องการคนแบบนั้น ใครที่ซื้อยาก ซื้อไม่ง่ายอ่ะไปไกลๆเลยไม่ต้องเอามาให้หนูนะ <laughs> เนี่ยไปสั่งจักรวาลพี่รู้จะไปซื้อใบสั่งจักรวาลอีกอ่ะซื้อสมุดเราจะมาเขียนใบสั่งจักรวาลโดยตรงโดยเรื่องของ เสกยอดให้ขายดีอ่ะนะเสกยอดกลางอากาศเราจะเขียนเลยลูกค้าแบบไหนที่เราต้องการ แต่เราสวดคาถาแม่นางกวักแล้วคงได้แล้วค่ะนะคะทุกคนเราจะเชื่อตามคาถาแม่นางกวักแล้วนะ ต่อมาค่ะนะคะ ให้เราเนี่ย ลงมือทำยังไงล่ะพี่นิดนะคะ ให้เราเขียนค่ะสิ่งที่พี่ไปเรียนกับครูนะ อยู่ไหนวะ คำพูดลบๆนะคะเพื่อนๆคำพูดคำคิดลบๆที่เราเคยเห็นพ่อแม่นะครูบอกว่าถ้าเราไม่เอาออกมันจะอยู่ในสมองของเราค่ะเพื่อนๆเราเคยเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องการเงินไหม เราเคยคิดถึงเรื่องการเงินแบบไหนบ้างเช่นเงินไม่มี เงินหามากหายากมากไม่เหนื่อยก็ไม่ได้ตังค์ ลูกค้าไปไหนหมดอะไรแบบนี้หรือบางทีเปิดกระเป๋าไปโห ทำไมเงินในกระเป๋าไม่มีอีกแล้วเหรอเนี่ยมีอยู่แค่นี้เหรอทำไมไม่พอใช้นะ เคยรู้สึกเคยพูดแบบนี้ไหมนะนี่ตัวนิดเองเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเนาะถึงได้ไปเรียนคอร์สนี้แล้วก็เพื่อมาแบ่งปันกับเพื่อนๆที่ได้รู้จักกันค่ะนะคะต่อมานะ เราเห็นภาพที่พ่อหาเงินเก่งมากเอาเงินมาให้แม่แต่ทำไมแม่ไม่เคยวางแผนการเก็บเงินเลย แล้วเขาก็ใช้แล้วเขาก็บ่นเราก็เลยซึมซับนิสัยนั้นกับแม่เรา หรือแม้กระทั่งการนินทาก็ช่าง เราก็เห็นคนแถวบ้านหรือแม้กระทั่งแม่เราเอง ว่างๆก็นั่งนินทากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วทีเนี้ยเนาะพอเราโตมาอะไรเงี้ยแต่พอเราไปเรียนหนังสือเราก็จะไม่ค่อยนินทาแล้วเพราะว่าเราท่องศีลห้านะข้อ1 ถึง 5ตลอดอะไรเงี้ยก็ทำตัวดีอะนะคะ <laughs> นะคะต่อมานะแล้วปัจจุบันนี้เราก็เลยย้อนไปกับอดีตอะในข้อไหนที่ดีเราจะเอามาใช้ในปัจจุบันนะทุกคนเราไม่ย้อนอดีตเพื่อว่าเราจะทำร้ายตัวเองแต่เราไปนึกถึงตอนที่เราเรียนหนังสือทำไมเราทำตัวดีนิสัยดีร่าเริงเบิกบานใครด่าใครว่าอะไรเราก็ไม่สนใจเลยเราอยากดึงเอาตัวเองอะมาไว้วันนี้นะเพื่อให้เราประสบความสำเร็จค่ะนะ นี่แหละเพื่อนๆอันไหนที่มันไม่ดีที่เราเห็นน่ะตั้งแต่เด็กๆอะ คำพูด อะไรบ้างคิดรู้สึกอะไรบ้าง ที่เพื่อนๆกำลังเจอทุนลงทุนอะไรก็ ขายไม่ได้ขายไม่ดีขายไม่หมดหรือเจ๊งอะไรแบบนี้ไหมคะทำไมพี่ถึงมาแบ่งปันคาถาแม่นางกวักแม่นางกวักเพราะว่าเราเคยขอพรท่าน เราเคยขายดีขายปังชีวิตเราดีขึ้นดีขึ้นเอา ไม่เอาแล้วต่อไปนี้ ให้ท่านช่วยเรากันเนาะ แล้วเราก็จะ ทำบุญทุกวันทุกวันนะ อะไรแบบนี้ค่ะเนาะเผื่อแม่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยให้เราขายดีขายปังเราจะได้มีเงินให้แม่เรา เลี้ยงทำบุญให้พ่อเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะให้ตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคะ สิ่งที่มองไม่เห็น เราก็เชื่อว่าท่านมีอยู่จริง แต่บางสิ่งบางอย่าง เราไม่รู้ว่าคนคนนึงอ่ะเขาเลี้ยงอะไรไว้ในตัวเขาบางทีเราเข้าไปหาเขาเราก็ต้องระวังเราก็แบ่งบุญให้เขานะทุกข์ทรมานอยู่หรือเปล่าแบ่งบุญให้นะคิดในใจค่ะเรามาเพื่ออุดหนุนเธออย่างเต็มใจนะอ่ะถ้าเธอกลัวเราไม่ทำอะไรเธอหรอกบอกเขานะเราขอแบ่งบุญให้เธอนะถ้าเธอกลัวเราอะไรแบบนี้เนาะคนที่เป็นใส่เทพใส่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวหรือแม้กระทั่งสวดมนต์ภาวนาอะไรต่างๆ คน ผีอะไรที่มีอยู่กับเจ้าของเขาอะเวลาเขาเห็นเราเขาจะรู้สึกแบบบางทีก็อาจจะกลัวเราอย่างเงี้ยค่ะนะที่เรามองไม่เห็นนะเพื่อนๆก็บางทีแผ่บุญให้เขาก่อนแล้วกันเวลาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเขาจะได้แบบสบายใจเขาจะได้มีความสุข ต่อมาค่ะนะคะมาพูดถึงเรื่อง ถอดรหัสลับสมองเงินล้านค่ะ ถ้าเรายังคิดบ่น เกี่ยวกับเรื่องการเงินเดิมๆอยู่ การเงินของเราจะไม่ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เพื่อนๆอยากจะมาขายสบู่ล้างหน้ากับพี่นิดเนี่ยหรือไปขายสินค้าแบรนด์ไหนก็ช่าง เพื่อนๆก็จะกลัวว่า ลงทุนแล้วจะเจ๊งอีกไหมอ่ะ ที่ผ่านมาฉันก็เคยทำอะไรมาเยอะแยะมากมายอ่ะ ฉันจะทำได้จริงเหรออะไรประมาณนี้ เพื่อนๆเขียนออกมาให้หมดนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ โดยเฉพาะการเงินที่ผ่านมาบอกกับตัวเองเลยว่าฉันไม่รู้ว่าฉันไม่รู้อะไร มันเป็นการเงินของพ่อของแม่ของคนอื่นที่ฉันไปเห็น หรือบางทีอ่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้การเงินเรามีอยู่เท่านี้แต่ถ้าเราขยันลงมือทำวันข้างหน้าการเงินของเราจะดีขึ้น แต่ต้องล้างสมองของเราก่อนค่ะ ล้างความคิดของเราก่อนความรู้สึกที่เราเคยเป็นยกตัวอย่างเช่นทุกเอาไปใช้ได้ทุกเรื่องอ่ะ เราต้องแก้กรรมให้ตัวเองได้ทุกเรื่องโดยการขอโทษ เราเคยผ่านอะไรมาที่ไม่ดีเราจะแก้ไขตัวเองยังไงให้มันดีขึ้น วันนี้มาแค่เรื่องการเงิน แล้วเราก็พูดกับหัวใจว่าที่ผ่านมานะ มันเป็นการเงินของพ่อของแม่ มันเป็นการเงินของคนอื่นมันเป็นการเงินที่เราไปดูข่าวมา มันไม่ใช่การเงินของเราหรือที่ผ่านมาฉันก็ไม่รู้ว่าฉันไม่รู้อะไร การเงินฉันถึงเป็นแบบนี้แต่วันนี้ฉันรู้แล้วการเงินฉันจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วการลงทุนฉันก็ไม่เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว แล้วเราบอกกับตัวเองว่าฉันอนุญาตให้ตัวฉันเอง มีแผนผังทางด้านการเงินใหม่ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเปลี่ยนแผนผังทางด้านการเงินใหม่ ฉันมีสมองเงินล้านฉันมีสมองเงินล้านฉันมีสมองเงินล้าน แล้วเกิดอะไรขึ้น ในระหว่างทางการลงมือทำในการสร้างตัวตนของเราแบบนี้ค่ะ อาจจะมีจักรวาลทดสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดนะ ก็บอกว่าอธิษฐานเลยว่าขอให้เจอแต่ความสงบสุขเจอแต่เรื่องราวดีๆเจอแต่กัลยาณมิตรที่รักและปรารถนาดีซื้อง่ายขายคล่อง เจอแต่คนที่มาช่วยกันใช้มาช่วยกันขาย ใครที่ไม่ใช่องค์พ่อไม่ต้องส่งมาแต่ลูกยินดีที่จะให้กับทุกคนที่เข้ามาเรียนกับหนู แต่ขออย่างเดียวอย่ามาดราม่า <laughs> นะคะ ขอคนที่มีพลังงานบวกๆคนที่รักองค์พ่อคนที่พร้อมคิดบวกคนที่พร้อมลงมือทำเราสั่งจักรวาลไปเลยหรือถ้าเราไม่เขียนกระดาษให้เราคิดเอาเองค่ะในใจว่าเราต้องการคนแบบไหน ที่เข้ามาหาเรา มาทำงานกับเรา มาซื้อของของเรา การเป็นแม่ค้าออนไลน์ การที่เราจะมาเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างหนึ่งเลยค่ะเราการบริการก่อนใช้หลังใช้ ต้องดูแลลูกค้าให้ดีด้วย ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราขายสบู่ล้างหน้าได้1ก้อนใช่ไหมคะเพื่อนๆไม่ว่าจะขายได้เท่าไหร่แล้วก็ต้อง ดูแลหลังกันก่อนใช้หลังใช้ดูแลเขาให้ดีให้ลูกค้าให้ดีอ่ะ หรือเคยคิดลบเหมือนพี่นิดไหมพี่ก็เคยคิดลบค่ะนะคะเคยคิดว่า วันนี้เราไปขายของให้เขาที่ผ่านมาเราอุดหนุนเขาเยอะมากเลยอะ แต่ทำไมเขาไม่เคยมาอุดหนุนเราเลยอะนะ พี่นิดก็เคยตกหลุมพรางนี้ นะด้วยการที่เราไปง้อตื้อขาย เราก็เลยบอกตัวเองว่าไม่เอาแล้วอ่ะฉันเคยขายของออนไลน์ฉันชอบอาชีพออนไลน์ ถ้าฉันจะทำให้สำเร็จฉันขอขายของออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จดีกว่า ฉันต้องทำให้ได้สักวันหนึ่งฉันต้องคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ เพราะที่ผ่านมา เราขายของออนไลน์ลูกเงินมันวิ่งไล่ล่าเราอ่ะ ไม่เหมือนเราต้องไปวิ่งไล่ล่าเงินอ่ะ นะทำยังไงมันก็ดีหมดแหละแต่ว่า เราผ่านการที่ง้อตื้อขายมาก่อนแล้วไงนะมันทรมานนะ นะคะทุกคน นะคะ ไม่อยากให้ตัวเองเป็นแบบนั้นไม่อยากให้ตัวเองเจอชีวิตแบบนั้นเคยตากแดดเคยเหนื่อยเคยเหงื่อออกเคยท้อแท้ใจไม่อยากเป็นแบบนั้นหรือบางทีนะ เพื่อนเคยเป็นไหมล่ะหนูไม่อยากมีโมเมนต์ที่แบบว่าวันนี้ลูกร้องไห้อยากจะกินอะไรแล้วเขาไม่ได้กินอ่ะ เราอยากจะมีเงินเต็มกระเป๋าที่แบบว่าเขาร้องไห้ แต่เราสามารถมีเงินยื่นที่เขากินตามสบายหรือแม้กระทั่งส่งเขาเรียนจนจบสูง มีเงินให้พ่อให้แม่ มีเงินทำบุญทำทานเยอะๆเท่าไหร่ก็ได้ เคยไหมที่อยากจะทำบุญให้คนขอทานอ่ะแต่มีแค่20 บาทอ่ะ ก็ให้เขาได้นิดเดียวอะไรเงี้ยนะ นะนี่แหละสาเหตุนะอยากรวยก็เพราะอย่างนี้แหละนะเป็นคนชอบทำบุญทำทานนะ จิตใจจริงๆคนใจดีนะ ถ้าไม่เจอปัญหาต่างๆด้วยความเครียดรุมเร้านะก็ไม่เป็นคนเครียดง่ายไม่ด่าไม่ว่าใครหรอกนะคะก็เฉยๆนะ จริงๆแล้วมนุษย์คนเราเนี่ยสามารถนิสัยดีได้นิสัยดีกันทุกคนละแต่พอมัน วันหนึ่งมันเกิดความเครียดมาใช่ไหมล่ะนะ มันอาจจะออกจากหลุมพรางนั้นไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้วยการ หยุดบ่นน่ะนะ หยุดบ่นหยุดคิดลบหยุดแค้นอ่ะ ไม่ต้องโทษลูกโทษผัวไม่ต้องโทษตัวเองไม่ต้องโทษของกินของใช้ของขาย ให้รักเขาบอกรักเขามากๆขอบคุณนะรักนะ เห็นใครก็บอกขอบคุณบอกรักนะในใจ ใครอยากจะคุยกับเราก็คุยใครไม่คุยก็เรื่องเขานะ พี่นิดชอบน้องคนนึงนะมันทำงานที่เดอะมอลล์นะแต่ก่อนขายกันแดดก็จะชวนมันมาทำด้วย เขาก็อยากจะมาทำแต่เราไม่ได้เอาจริงเอาจังอะเนาะเห็นไหมจริงๆแล้วพี่นิดก็เจอคนดีเยอะแยะมากมายแต่พี่นิดไม่ได้ไปชวนพวกเขาหรอกนะ พี่นิดก็รักพวกเขาเคยไปปรึกษามัน ว่าเนี่ยคนนั้นเขาไม่อยากคุยกับเราเราเคยคุยกับเขาเอื้อยอย่าไปซีเรียสมันว่า เขาบ่คุยกับเจ้าเจ้าก็อย่าไปอยากคุยกับเขาให้หยังเขาบ่ดีกับเจ้าเจ้าสิไปอยากดีกับเขาให้หยังเอ้ยนะเห็นบ่เห็นไหมน้องเขามันคิดเป็นอย่างเราเนี่ยยังคิดไม่เป็นเลยว่า เนี่ยเขาไม่อยากคุยกับเราเขาทำหน้าทำตาทำนิสัยไม่ดีกับเราทำไมเราต้องเข้าไปเข้าใกล้คนเหล่านี้จริงไหมอ่ะเราก็ต้องห่างออกไกลๆ เขาเรียกว่าศีลไม่เสมอกันแล้วไปคนละทางเนาะจ้าเนาะ ว่าแล้วฝนก็ตกพี่น้องเดี๋ยวไปรับลูกก่อนเด้อจ้านะคะเพื่อนๆลองเขียนดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมนั่งสมาธิแต่พี่นั่งแล้ว จริงๆแล้วอ่ะ ก็หาเวลานั่งนะ อ่ะ นั่งสักวันละครั้ง5 ถึง 10 นาทีแต่พี่ได้นั่งก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ไปแล้วจ้าพี่น้องเพื่อนๆลองเขียนดูนะ อันไหนที่มันไม่ดีในชีวิตเขียนเขียนทิ้งให้หมด แล้วก็เขียนแต่เรื่องราวดีๆค่ะ แล้วก็โปรแกรมสมองใหม่ ในสิ่งที่เพื่อนๆต้องการโปรแกรมทุกวันทุกวันแล้วก็ลงมือทำนะ มาดูกันว่าต่อไปนี้จะมีเงินเก็บมากขึ้นไหมนะคะ ถ้าใครไม่มีเงินเก็บก็โปรแกรมจิตว่าฉันมีเงินเก็บนะ เป็นล้านๆนะ อยากมีเงินเก็บเท่าไหร่ก็โปรแกรมเท่านั้นแหละนะคะ ไปละจ้าแล้วก็ลงมือเก็บด้วย บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ในด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะ